またおはようって言って、また夢を見せて、今日も元気で過ごせたらいいよね。こんなに単純で当たり前なことが本当は一番見失いがちだからね。目を開けたまま見る夢、知らない明日へ運ぶメリーゴーランド。君と肩を組んで、君と手をつないで、恋人だったり友達でいたいから、おはようって言って、また夢を見せて、自然なその生き方でいいからさ。
แต่เน้นน่ะมันล้ำลึกกว่านั้นมาก ถ้าหากเอาชนะใครในชั้นนี้ได้สักคน ฉันก็จะยอมเล่นกับนาย
เจอระบำลูกข่างพิฆาตหน่อยเป็นยังไง
เฮ้ย แต่เราก็ยังมีอะไรที่พอทำได้ ต้องมีสิ เรายังสามารถสู้ต่อได้ ตอน หยุดพักสองเดือน พักเน้นเพื่อเพิ่มเน้น
แขนซ้ายข้อมือท่อนแขนหักสองท่อน กระดูกต้นแขนแตกละเอียด กระดูกซี่โครงหักสามแห่ง กระดูกแตกละเอียดอีกสิบสองแห่ง กว่าจะหายดีก็ใช้เวลาร่วมๆสี่เดือน งี่เง่าที่สุดเลย
ขอโทษ
มาขอโทษฉันให้มันได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาล่ะ
อืม
อยากรู้นะในเนี้ยมันทำด้วยอะไรกันแน่ฮะ
อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย
อุ้ย
อืม
ก็เห็นสารลูกไอ้พวกที่ไม่รู้จักเน้นที่มันโดนรับน้องแล้วนี่นะ พลาดไปนิดเดียวนาได้เป็นเหมือนพวกมันแน่เลย ให้ตายสิ ไม่นึกเลยหรือไงว่าพี่แว่นเขาสอนเราเพื่ออะไรกันเหรอ
เออแต่ว่า ฉันนึกว่าจะไม่เป็นอะไรนี่นะ <laughs> อยากจะลองรับการโจมตีหลายๆครั้งดูนะเอาเหอะถ้าไม่โดนจุดสำคัญก็คงไม่ถึงที่ตายละเออเอ้ยเออเอ้ย
เอ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเออเออ
เอาครับเข้ามาครับ เออเออพี่แว่นดีเองนึกว่าใครซะอีก
อ๋อ เออคุณวิงคือว่าเออคือ คือ ขอโทษนะครับ
มาขอโทษฉันให้มาได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาน่ะ นายคิดอะไรของนายกันแน่ ก็เห็นสารรูปไอ้พวกที่ไม่รู้จักเน้นที่มันโดนรับน้องแล้วนี่นะพลาดไปนิดเดียวนายได้เป็นเหมือนพวกมันแน่เลย
อ๋อนั่นน่ะฉันเพิ่งพูดไปหยก
ให้ตายเถอะ โชคดีแล้วนะที่โดนแค่นี้ จริงๆนะ
คุณวิงฮะ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ
ไม่ได้ฉันไม่ยกโทษให้หรอก คิโรคุง ก่อนคุงต้องพักรักษาตัวนานแค่ไหนรู้ไหม
คุณหมอบอกว่าประมาณสองเดือนนะครับ
งั้นก็ดีแล้ว ตั้งแต่วันนี้ไปเป็นเวลาสองเดือนขอสั่งห้ามเธอเข้าร่วมประลองห้ามฝึกเน้นแล้วก็ห้ามค้นคว้าอะไรเกี่ยวกับเน้นด้วยนะ คราวนี้ถ้าหากเธอไม่รักษาสัญญาแล้วก็ฉันก็จะไม่สอนอะไรเธออีกแล้ว ว่าไงล่ะ
ตกลงครับ ผมจะรักษาสัญญาผมสัญญาครับ
ยื่นมือซ้ายมาสิ นี่คือได้สัญญา เห็นได้นี่แล้วจะได้ไม่ลืมที่สัญญาเอาไว้ไง
อืม
คิโรคุงมานี่หน่อยสิ คิโรคุง จุดประสงค์ที่แท้จริงของพวกเธอคืออะไรกันแน่น่ะ
แหมพูดถึงจุดประสงค์เหรอฮะ ถ้าเกิดไม่มาเจอซูชิฉันก็คิดแค่อยากจะได้เงินไปซื้อขนมกินส่วนก้อนก็อยากจะมาฝึกฝนเพื่อเตรียมสู้กับฮิโซกะมันก็แค่นั้นเองอะฮะ
ฮิโซกะ
ก็ไอคนที่มันรอพวกเราอยู่บนชั้นสองร้อยไงล่ะเอาเถอะ ถึงคนส่วนใหญ่บนชั้นสองร้อยจะมุ่งหวังขึ้นไปยังชั้นบนสุดก็ตามทีนะแต่ฉันน่ะไม่สนใจหรอกนะ เออ ก้อนน่ะนะอืมฉันเองก็ไม่รู้ ถึงปากจะบอกว่าขอแค่ได้สู้กับฮิโซกะก็พอใจแล้วก็เหอะแต่ดูจากการประลองเมื่อวานนี้นะฮะ ท่าทางเขาคงจะสนุกกับการเสี่ยงตายซะละมากกว่ามั้ง
สุดยอดเลย การประลองในครั้งนี้จะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่กันนะ บนเวทีตอนนี้นะคะ มีจำนวนลูกข่างทั้งหมดเกือบจะห้าสิบลูกแล้วล่ะค่ะ แต่ว่านักสู้ก่อนก็ยังคงเฝ้าหลบหลีกการโจมตีของลูกข่างที่หมุนชนกันให้วุ่นไปหมดเลย ตอนนี้ก็หกสิบนาทีแล้วนะคะ การประลองจะจบลงหรือยัง นักสู้คิดใช้ลูกข่างจนหมด ก็ได้แต่ยืนดูพร้อมๆกับคนดูแล้วค่ะ เอาเลยนะคะ งั้นแบบนี้คงต้องรอลุ้นกันต่อไปแล้วล่ะค่ะ ตื่นเต้นจริงๆเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาจะแก้เกมกันยังไงต่อไปค่ะ
ไอ้หมอนี่ นายรู้สึกไหม มันวนอยู่รอบๆตัว
นักสู้คิดยังขาดอีกแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นนะคะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าลูกข่างจะทำอะไรกับนักสู้กรไม่ได้เลยนะคะ
เอออย่าไปทางนั้นนะ
นักสู้กรหลบไม่ทันแล้วล่ะ
เออเออ
สถานการณ์แบบนั้นอาจถึงตายได้ชนะแต่ว่าเขาสนุกกับมัน งั้นเหรอ
ใช่ ฉันเองก็ใช่ว่าจะไม่เคยเป็นแบบนั้นนะฉันเข้าใจดีแบบนี้ไม่ผิดแน่ แต่ฉันนะมักจะเลือกคู่ต่อสู้และเลือกเวลาเสมอเลย แต่หมอนั่นน่ะลองได้เพลินขึ้นมาเมื่อไหร่เป็นไม่เลือกทุกทีเลย แบบนี้แหละที่มันแย่ แต่ก่อนน่ะนะไม่ใช่คนที่จะผิดสัญญาเดิมๆซ้ำสองครั้งหรอกนะ วางใจได้เลย
หรือว่าจะเป็นเพราะเรา
สายไปแล้วล่ะ
อ๋อ
เพราะเราได้มารู้แล้วสินะ ทั้งกร และฉันด้วย ถึงนายจะนึกเสียใจและเลิกสอนเราก็ไปให้คนอื่นสอนหรือเรียนรู้ด้วยตัวเองก็ได้แล้วล่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องอยากรับผิดชอบอะไรแล้ว ทั้งพี่ชายฉันทั้งฮิโซกะต่างก็ใช้เน้นกันทั้งนั้น ไม่ว่าช้าหรือว่าเร็วฉันกับกรก็ต้องฝึกเน้นอยู่ดีนั่นแหละนะ
ที่นายพูดมันก็ถูกนะแต่ว่า เข้าใจแล้วล่ะ ฉันไม่คิดจะเลิกสอนกลางคันหรอกนะ ที่อยากจะสอนมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย คิโรคุงเธอสนใจไหมล่ะเริ่มแต่วันนี้ไปหาฉันที่ห้องแล้วไปฝึกพร้อมกับซูชิอาม่า
ไม่เอาดีกว่า ฉันไม่อยากใจเร็วด่วนได้ ถ้าหากกรทำตามสัญญาได้ฉันก็เริ่มฝึกพร้อมเขาแล้วกัน
คิโรคุง ฝากไปบอกก่อนว่าฉันอนุญาตให้ฝึกเน้นส่วนที่เป็นพลังร้อนได้ แล้วก็ต้องฝึกเทนทุกวันด้วยนะ และแน่นอนเธอก็เหมือนกันนะ
นี่กรพี่แว่นเขาบอกมาว่าเออเออ
นี่มันหมายความว่ายังไงกันน่ะ
ฉันก็บอกแล้วไงอย่างเธอน่ะจองไม่ได้หรอก ที่เธอหาเอเย่นนี่เจอได้ด้วยตัวเองนะนะ ฉันขอแสดงความนับถืออย่างสุดซึ้งเลย แต่ว่าจะให้แนะนำลูกค้าคนสำคัญให้อะคงไม่ได้หรอกนะ
คงเป็นเพราะฉันยังไม่มีประสบการณ์เพียงพอนะสิใช่ไหมะ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกจ้ะ ฉันไม่คิดจะว่าเธออ่อนประสบการณ์หรอกนะ แขกบางคนที่เขาไม่เกี่ยงเรื่องพวกไก่อ่อนก็มี แต่ว่าเธอน่ะยิ่งกว่าพวกไก่อ่อนซะอีกนะ
หมายความว่ายังไงกันน่ะ ฉันได้ใบอนุญาต hunter มาแล้วนะ และนี่ก็เป็นของจริงร้อยเปอร์เซ็นต์ซะด้วย
ใช่ มันเป็นของจริงร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าการสอบของเธอมันยังไม่จบหรอก ดูแวบเดียวก็รู้
ว่ายังไงนะ
เห็นอะไรหรือเปล่าล่ะ
อะอะไร นะ
ที่อยู่ข้างๆฉันนี่ไง มองไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหม เอาไว้เห็นเมื่อไหร่ค่อยกลับมาที่นี่ใหม่ก็แล้วกัน นี่แหละเงื่อนไขอันดับแรกของที่นี่แหละ
มันหมายความว่าอย่างไง เรามองไม่เห็นอะไรเลยอะ แต่ทำไมกลับรู้สึกถึงจิตสัมผัสแรงกล้าของอะไรบางอย่าง แล้วไอ้นั่นมันอะไรกันแน่นะ
อาจารย์ ไม่แน่ว่าผมอาจจะ ปลุกปีศาจที่ร้ายกาจที่สุดขึ้นมาซะแล้วล่ะครับ
ฉันเข้าไปแล้วนะ เออเออ
อ๋อคิดว่า ฉันกำลังตั้งใจว่าจะไปหานายอยู่พอดีเลยอ่ะ
นี่นายทุกอย่างหายสนิทดีแล้วเหรอ
อืมฮึบฮึบฮึบ ฮ่าฮ่าแข็งแรงสมบูรณ์ดีทุกอย่างแล้ว เห็นไหมล่ะ
เอ้ยไอ้หมอนี่มันบาดเจ็บขนาดต้องรักษาสี่เดือนแต่แค่เดือนเดียวมันก็หายดีแล้วเนี่ย ให้ตายสินายพิลึกจริงๆเลยนายปีศาจชัดๆตัวนายทำด้วยอะไรกันแน่เนี่ยฮะ
ฮะอ๋อ เพราะฉันกินไอ้นี่ไงเล่า
เอ้ย
อืม
ปลาแห้งเหรอ
อืม
มันเลี้ยงง่ายดีแฮะ
แล้วมีธุระอะไรกับฉันงั้นเหรอ
เออเออ ก็นี่ไง
ตั๋วเหรอ
เออแต่ว่าไม่ใช่ตั๋วธรรมดาหรอกนะ ตั๋วดูการประลองของฮิโซกะ การต่อสู้ของฮิโซกะคนสนใจกันมากเลย มีคนเข้าแถวต่อคิวรอซื้อกันยาวเหยียด แต่นักสู้ในชั้นสองร้อยมีสิทธิ์ซื้อก่อนใครฉันก็เลยได้ตั๋วมา แต่หน้าเลือดชะมัดตั๋วแพงหูฉี่เลย แล้วเท่าที่ฉันฟังมานะฮิโซกะไม่ใช่ธรรมดาจริงๆด้วย ประลองสิบเอ็ดครั้งชนะแปดแพ้สามชนะน็อกหกจำนวนครั้งที่น็อกก็เท่ากับจำนวนคู่ต่อสู้ที่ตายคาที่ และที่แพ้สามครั้งทั้งหมดก็เพราะถอนตัวสรุปว่าถ้าหากว่าเตรียมตัวในการต่อสู้ไม่พร้อมหมอนั่นก็จะไม่สละสิทธิ์ทั้งที่ลงชื่อไว้แล้วไอ้หมอนี่มันร้ายกาจจริงๆสรุปว่าฮิโซกะถ้าคิดจะประลองจริงๆก็ไม่มีความว่าแพ้แน่ๆและนอกจากนั้น
นั่นนะสินะ ยังมีอีกเหรอ
ประลองสิบเอ็ดครั้งเขาเสียคะแนนให้คู่ต่อสู้ทั้งหมดสี่คะแนน ดาวหนึ่งครั้งฮิตสามครั้ง ฝีมือของเขาถือว่าเป็นระดับ floor master ได้อย่างสบายๆเลยละ
โอ้ยแบบนี้ก็แย่สิ
ให้ตายสิแต่นายหน้าไม่เศร้าเหมือนกับที่พูดเลย แล้วคู่ต่อสู้ของเขาที่ชื่อว่าคาสโทโร่สี่คะแนนที่ฮิโซกะเคยพลาดท่านั้นนะสามคะแนนเป็นของคาสโทโร่คนนี้แหละ ถือว่าเป็นคู่แค้นคู่อาฆาตกันเลยละ ถ้าไปดูอย่างน้อยๆก็จะได้ศึกษาการต่อสู้ของฮิโซกะ อาจจะได้เห็นฮิโซกะสู้จริงๆกับครั้งนี้
แต่มันจะดีเหรอ
หา
ก็ฉันอะสัญญากับคุณวิงเอาไว้แล้วนี่
อ้ายไม่เห็นจะเป็นไรเลยนี่นาพวกเราแค่ไปนั่งดูเฉยๆนี่นาโถ่เอ้ย
ไม่ได้หรอก
เออเอ้ย
ถึงไปดูการประลองก็ถือเป็นการศึกษาเรื่องเน้นเหมือนกัน คิโรคุงน่ะไปได้ ก่อนคุงเธอต้องพักฟื้นให้เต็มที่ในช่วงหนึ่งเดือนที่เหลือเนี่ยนะ
เออเออตกลงครับ
งั้นเข้าใจตามนี้นะ
มาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
คิรัว
ทำไงได้ล่ะ
ก็เชิญค่ะ
ฉันจะเอากล้องวิดีโอไปถ่ายไว้ให้ยังไงซะฉันก็ต้องไปดูคนเดียว
จะขึ้นข้างบนแล้วนะคะ
แต่รู้มาตั๋วใบหนึ่งราคาตั้งแสนห้าเจนี่เชียวนะตั๋วใบหนึ่งอะซื้อตุ๊กตุ่นมาเล่นได้เป็นพันๆตัวเลยโถแย่จริงเลยเจ็บใจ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 
จะขึ้นข้างบนแล้วนะคะ เฮ้ยรีบๆขึ้นมาสิไอเด็กบ้าจะขึ้นข้างบนแล้วนะ ขึ้นข้างบนนะคะ
ฉันไปก่อนนะ
จ้ะ
ทำตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดและรู้สึกว่าจะฝึกฝนทำสมาธิทุกวันด้วยสภาพปกติ ทำให้เห็นออร่าที่ไหลเวียนอยู่อย่างเบาบางรอบๆตัว ทำให้พวกเขาเป็นเหมือน สายน้ำใหญ่ที่ไหลเอื่อยอย่างเงียบสงบ เฮ้ย ไม่ไหว คนที่จิตใจสับสนก็คือเราเองนี่แหละ
สวัสดีครับทุกท่าน และวันนี้ก็มาถึงการประลองของคู่สำคัญที่ทุกคนเฝ้ารอคอย เป็นการประลองระหว่างฮิโซกะกับคาสโทโร่นั่นเองครับ
ค่ะ และนี่คือสนามประลองนะคะ ดูผู้ชมจำนวนมากเหล่านี้สิคะ การประลองยังไม่ทันจะเริ่มขึ้นเลย แต่ผู้ชมมากันแน่นขนาดตั้งแต่เช้าแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้เต็มทุกที่นั่งเลยนะคะ สถิติในการประลองมัจจุราชจอมอู้มายากรฮิโซกะ มีสถิติชนะ แปด แพ้ สาม และที่แพ้เพราะว่าสละสิทธิ์ไม่ประลองค่ะ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ชนะ เก้า แพ้ หนึ่ง ตั้งแต่ที่พ่ายแพ้ให้กับฮิโซกะ ก็ชนะ เก้า ครั้งรวดเลยนะคะ ฝีมือสมกับเป็น Floor Master เชียวละค่ะ เขาก็คือนักสู้คาสโทโร่
ฮะช็อกโกโร่ขายหมดเกลี้ยงเลยเหรอ
ค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ
อะไรกันนะทำไมอะฮะ
เพราะว่าเมื่อสองวันก่อนเนี้ยมีท่านหนึ่งมาเหมาไปหมดเลยล่ะค่ะ
อืมอืม อืมอืมเมื่อสองวันก่อนเฮ้ยตัวฉันเองนี่หว่าฮะ
กว่าของจะมาส่งก็ต้องรออีกอาทิตย์หนึ่งนะคะ
ฮะ อ่าอ่าไม่เป็นไรฮะขอน้ำผลไม้แก้วนึงแล้วกันนะ
ขอบคุณมากค่ะ และตอนนี้เราจะมาชมภาพการสัมภาษณ์สดนักสู้คาสโทโร่ก่อนการประลองเลยนะคะ
ใช่แล้วครับเหลือชัยชนะแค่ครั้งเดียวผมไม่รู้สึกกดดันเลยครับวันนี้จะสู้เต็มที่แน่นอนครับ
แหมนึกว่าจะตัวใหญ่ยักษ์เหมือนกอริลลาซะอีก
วันนี้มั่นใจว่าจะชนะแน่นะคะ
ถ้าไม่มั่นใจคงไม่มาลงแข่งหรอกครับ ผมจะให้ทุกคนได้เห็นว่าผมได้เป็นคนละคนจากเมื่อสองปีก่อน
ค่ะขอให้โชคดีนะคะ
มั่นใจไม่เบาเลยฮะ
ขอบคุณครับ
ไปดูตัวจริงหน่อยดีกว่านะ
งั้นจบการสัมภาษณ์แค่นี้นะคะ
ขอดูให้แน่ใจหน่อย
อืมฮะ เอ๊ะเอ๊ะเฮ้ย เอ่ออ้าว นี่มันอะไรกันเนี่ย งง
นั่นไงนั่นไง ฮึ
มีธุระอะไรกับฉันอย่างนั้นเหรอ
เออ อะไรอ่ะ ฮะ หายไปแล้ว ก็เราเห็นหมอนั่นนั่งอยู่บนเก้าอี้นี่นะ แวบไปตั้งแต่เมื่อไหร่ แวบออกมาเปิดประตูโดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วก็อ้อมผ่านหลังเรามาได้ ไม่สิเป็นไปไม่ได้หรอก ที่เราจะละสายตาจากตรงประตูก็คือหลังจากที่เขาส่งเสียงมาจากด้านหลังเราเท่านั้น ไม่ได้เปิดช่องมากขนาดนั้นเขาทำได้ยังไง เออคือว่า ตั้งใจจะขอลายเซ็นนายหน่อยอะนะ นะ
<laughs> ฉันรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยกิโลคุง
เออ
คู่แข่งที่อยู่บนชั้นสองร้อยด้วยกัน ก็ต้องเช็คข้อมูลกันไว้บ้าง แล้วคนที่ชื่อกรณ์ไม่ได้มาด้วยเหรอ
อ๋อแหม รู้ไปหมดทุกเรื่องเลยนะ
วันนี้มาศึกษาคู่แข่งอย่างนั้นละสิ
เปล่าหรอก ฉันก็แค่อยากจะเห็นนายใกล้ๆเท่านั้นเอง
เหรอ แล้วท่าทางฉันเป็นไงบ้างอะ
แจ่มแจ๋วเลยล่ะ
ขอบคุณมาก กิโลคุงก็อำพรางจิตสัมผัสได้แนบเนียนเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าไม่อำพรางเอาไว้ตั้งแต่ก่อนขึ้นลิฟต์มาชั้นนี้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก ฝีมือระดับเธอจู่ๆจิตสัมผัสหายไปเฉยๆเนี่ย ถึงไม่ใช่ฉันเป็นใครก็ต้องระวังตัว
งั้นก็แปลว่า นายเช็คดูตั้งแต่ฉันขึ้นมาบนชั้นนี้แล้วเหรอฮะ
ใช่แล้วล่ะ ฉันขอตัวนะ
เออเออเออคือ คืออย่างงี้นะ
ฮะ
เมื่อกี้นั่นน่ะนายทำได้ยังไงเหรอ
เสียใจด้วยนะ ฉันบอกให้รู้ไม่ได้หรอกเพราะสักวันนายอาจจะเป็นคู่ต่อสู้ของฉัน
วางใจได้เลย ฉันไม่คิดจะสู้เพื่อไต่ขึ้นไปจากชั้นนี้หรอกนะ
งั้นเหรอ แต่ว่าออร่าของนายน่ะไม่เห็นบอกอย่างนั้นเลยนี่ <laughs> ฉันล้อเล่นน่ะไปหาคำตอบในการประลองก็แล้วกันนะ อ๋อจริงสิ จะขอลายเซ็นใช่ไหม
ไม่เป็นไรแล้วนะ พอดีฉันลืมหยิบกระดาษมาซะด้วยไปก่อนนะ
กิโลคุง ฉันจะไปรอที่แบทเทิลลิมเปียกันแล้วกันนะอย่างนายต้องไปถึงแน่ๆ
เฮ้ยก็บอกแล้วไงไม่คิดจะสู้ต่อ
ทุกท่านคะเวลาที่ท่านรอคอยมาถึงแล้วค่ะเดี๋ยวจะได้ชมการประลองแห่งประวัติศาสตร์ระหว่างฮิโซกะและคาสโทโร่นะคะ และตอนนี้ตรงรอบๆเวทีมีการจุดดอกไม้ไฟสวยงามมากเลยค่ะเพื่อต้อนรับการกลับมาของคู่แค้นที่ไม่ได้เจอกันมาถึงสองปีเต็มๆแล้วค่ะ วันนี้จะเป็นวันของฮิโซกะหรือว่าคาสโทโร่กันแน่เป็นแมตช์ชี้ชะตาจริงๆเลยค่ะ
เย้
เย้
ฉันต้องขอขอบใจนายนะฮิโซกะ ถ้าไม่ได้นายช่วยรับน้องฉันก็ไม่แข็งแกร่งขึ้นมาทุกวันนี้หรอกขอบใจมากนะ
<laughs> ใครเหรอที่แข็งแกร่งขึ้น
เขาบอกไว้ก่อนนะที่ชนะเก้าแมตช์รวดหลังจากที่แพ้นายฉันไม่เคยสู้ด้วยพลังเต็มๆเลยสักครั้ง ทั้งหมดนี้ ก็เพื่อที่จะออมแรงเอามาชนะนายให้ได้ในวันนี้ยังไงล่ะ
งั้นคงลำบากแย่สินะแต่ว่า คิดว่าจะมีปัญญาเอาชนะฉันได้อย่างนั้นเหรอไหนว่ามาสิ
แน่นอน
เราจะเริ่มการประลองระหว่างฮิโซกะและคาสโทโร่ในยกเดียว เริ่มได้
ยา เฮ้ย
ฮิต
มือขวาเหรอ
เหมือนกันเดะเลยเหมือนตอนที่โผล่มาด้านหลังเรา เขาทำได้ยังไง
เริ่มแรกนักสู้คาสโทโร่ก็เล่นงานฮิโซกะจนได้ไปหนึ่งคะแนนแล้วค่ะเปิดฉากการต่อสู้ได้ไม่ทันไรนักสู้ฮิโซกะก็โดนแยกไปหนึ่งคะแนนซะแล้ว
เอาจริงสักทีสิฮิโซกะฉันน่ะไม่เหมือนเมื่อสองปีก่อนครั้งต่อไปฉันไม่ออมมือให้แล้วนะ
<laughs> ไม่ต้องรีบร้อน จะเอาจริงหรือไม่เอาจริงนายไม่ได้เป็นคนตัดสินใจ ฉันเป็นคนตัดสินใจต่างหาก <laughs>
ฮิโซกะและคาสโทโร่เริ่มดวลกันแล้ว เราอยากจะไปดูแทบตายเลย แต่ว่า ติดตามชม Hunter Hunter ในตอนหน้านะครับ มาช่วยกันลุ้นว่าฮิโซกะกับคาสโทโร่ใครกันแน่จะเป็นผู้ชนะ
Wanna say, wanna go, do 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 be like I feel. Wanna say, wanna go, do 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 be like I feel. いいじゃん、ちょっと落ち込んでる僕らがいいじゃん、ちょっと傷ついてる僕らが季節が二人をどんなに変えてしまっても離れ離れにならなけりゃ Alright, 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 alright. 間違い探し夢中になってじわは行くとこまで行って背中向け合ってるのに本当はギュッてしたい。短すぎるねオレンジ色した夕焼けみたいな優しさを知っているから午後夕焼け月明かりあっという間に Wanna say wanna go do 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 be like I feel Wanna say wanna go do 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 be like I feel.